บ๊ายบาย
ตรวจพบความเสียหาย กำลังคำนวณใหม่
ช่างเป็นวันที่ยาวนานซะจริง
มุมไบ2 เดือนก่อน
โอเค เป็น2 เดือนที่ยาวนานอะไรอย่างนี้ ได้ relic มาแล้ว ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เราเจอของโบราณมากมายในสายงานของเรา แต่ของชิ้นนี้มันต่างออกไป และเขาก็รู้ดี
โทษทีวรุณแต่ฉันต้องขอไอ้นั่นไป แค่ให้วัตถุโบราณนั่นมาแล้วนายก็กลับไปเป็นเบ๊ของผู้บัญชาการได้ ฉันจะไม่พูดซ้ำสองนะ เอเจนต์ภัทระแปรพักแล้วหาตัวไอ้หมอนั่นให้เจอ
ตอนนี้เรียมก็เลยล่าฉันแทนวัตถุโบราณซะงั้น ก็โชคดีที่ฉันเอามันอยู่ มาสายนะ
เฮ้อส่วนนายก็ตัวหนักเป็นบ้า ยินดีต้อนรับสู่ valorant ไปได้
ชีวิตบางคนดิ้นรนจนเกินคำว่าพอดี ที่มีก็ดูว่าน้อยอะไร ได้มาก็ยังไม่ค่อยพอใจ ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แข่งแย่งชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างใคร บังเอิญว่าฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ดิ้นให้ทรมานหวั่นไหวให้หยุด และมันคงกว่าเดิม ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องทะเยอทะยานแค่นี้ก็สุข ทุกวันแค่มีเธอฉันยังไงก็เพียงพอ ชีวิตบางคนวิ่งวนไม่เจอคำว่าพอดี เพราะมัวแต่มองที่ไม้ไกลๆไม่เคยจะลองค้นหาข้างกาย ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แข่งแย่งชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างใคร บังเอิญว่าฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ดิ้นให้ทรมานหวั่นไหวให้หยุด และมันคงกว่าเดิม ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องทะเยอทะยานแค่นี้ก็สุข ทุกวันแค่มีเธอฉันยังไงก็เพียงพอ โอ้ เอ No, no, ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แข่งแย่งชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างใคร บังเอิญว่าฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่ คว้าอะไรไม่ดิ้นให้ทรมานหวั่นไหวก็หยุด และมันคงกว่าเดิม ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องเชียร์ที่อันแค่นี้ก็สุข ทุกวันแค่มีเธอฉันยังไงก็เพียงพอ
เขาเป็นพ่อมดที่ยิงไม่เข้า
เวทมนต์ไม่มีจริงซะหน่อย
รู้ไหมทำไมคนถึงเรียกมันว่าไลแลกมรณะ เพราะแสงสีม่วงจะได้เห็นก่อนตายไงล่ะ
ถามจริง แล้วนายรู้ทั้งนี้ได้ไง
เขาไม่รู้หรอก ที่พูดมามันก็แค่เรื่องเล่า
ไปจากนี่กันเถอะ และไม่ต้องเล่าเรื่องแล้ว
<laughs> น่าเสียดายนะ แกเล่าเรื่องได้สนุกดี
คลาวฉันมีเรื่องอยากให้นายทำลองกินดงเบซะหน่อยสิ
ฉันไม่สนใจหรอก
คลาวกินดงเบหน่อยเถอะนะ
เสาสีจริง
พอได้เห็นดงคิสึเนะฉันก็คิดออกสิ่งที่จะชี้นำนายก็คือดงคิสึเนะดงคิสึเนะจะอยู่ข้างนายอยู่เสมอดงเบดงเบดงเบ ยอดเยี่ยมมากยอดขายระดับ First Class นิชินดงเบ ไม่กินหน่อยเหรอดงเบนะนิชิน